สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 446 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆพระบ้านๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หลังวีรชนชาวบ้านค่ายบางระจัน ปี 2554 วัดโพเก้าต้น จังหวัดสิงห์บุรี สภาพสวย สภาพสวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ หลังค่ายบางระจันนะคะ เหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระอุปคุตหลวงปู่ธรรมรังสี ปี 2538 วัดพระพุทธบาท จังหวัดสุรินทร์ สภาพสวย สวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญพระอุปคุตนะคะ เหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวง พ่อทันใจรุ่นสมปรารถนาปี 2559 สภาพสวยเดิม สวยเดิมสวยมากเลยนะคะ ผิววิ้งเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้เป็นลุ้งค่ะ เห็นไหมคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อทันใจนะคะ สมปรารถนานะคะ เหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญ วัดเขาบันไดอิฐ จังหวัดเพชรบุรี สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เป็นอีกหนึ่งเกจิหลวงพ่อนะคะที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระเจ้าทันใจ พระธาตุลำปางหลวงจังหวัดลำปางสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าใช้ค่ะ สวยมากเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้เดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญพระเจ้าทันใจนะคะพระธาตุลำปางจังหวัดลำปางนะคะเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญพระพุทธมงคลนครนายกหลังพปล พร้อมตุ้งติ้งวัดวังกระโจมจังหวัดนครนายกสภาพสวยสมบูรณ์น่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะพร้อมแถบพร้อมแหนบนี่เลยนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะอยู่ครบเลยนะคะสวยค่ะด้านหลังเป็นพปลนะคะ นะคะสวยเดิมเลยก็ว่าได้นะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพระพุทธมงคลนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเนื้อเงินฉลุหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่รุ่นเสาห้าคูณพันล้านสภาพสวยเดิมเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะเป็นเนื้อเงินนะคะ น่าใช้น่าบูชานะคะ ค่ะสำหรับเหรียญเนื้อเงินฉลุนะคะหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะเนื้อเงินแท้สวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่600ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปถ่ายเก่าครูบาผาผ่าสองหน้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลี่ยมเก่าสภาพสวยสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เป็นสองหน้านะคะเป็นรูปถ่ายสองหน้านะคะเก่ามากเลยนะคะสำหรับรูปบานนี้นะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ แต่ก็ยังสวยนะคะค่ะสำหรับรูปถ่ายสองหน้านะคะครูบาผาผ่านะคะสวยๆเดิมๆเก่าๆบานนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงยืนขี่เสือวัดวังสับปะรดจังหวัดจันทบุรีไม่ทราบปีสร้างนะคะสภาพดีค่ะ ไหมคะสภาพดีนะคะสำหรับเหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะพระเก็บพระสะสมนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคงนะคะยืนขี่เสือไม่ทราบปีสร้างสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพ่อขุนรามคำแหง ปี 2510 เนื้อทองแดงสภาพสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ค่ะเดิมๆเลยนะคะ ปี 2510 นะคะก็ถือว่าเก่านะคะแต่ยังสวยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อขุนรามคำแหงนะคะสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเสริมวัดปทุมวนาราม อุดกิ่งนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ กิ่งดังนะคะ สภาพสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะนี่ค่ะ วัดปทุมวนารามนะคะสวยมากนะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเสริมวัดปทุมวนารามนะคะสภาพสวยกิ่งดังๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินลพบุรีกฐิน50นะคะสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมนะคะ องค์นี้ก็กระไหลทองเต็มนะคะนี่ค่ะมีโค้ดด้านหลังนะคะแล้วก็กฐิน50นะคะ สภาพสวยเดิมนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินลพบุรีนะคะสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าไม่ทราบปีสร้างสภาพสวยน่าเก็บน่าบูชานะคะ พระหลักเลยนะคะสำหรับหลวงพ่อเงินนะคะนี่ค่ะเก่ามากเลยนะคะน่าเสียดายไม่ทราบปีสร้างนะคะถ้าท่านใดทราบก็จัดไปเลยนะคะกับราคาเบาๆค่ะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะเก่าไม่ทราบปีสร้างสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเก่าไม่ทราบที่เนื้อชินตะกั่วเก่ามากน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ค่ะถ้าท่านใดนะคะชอบเก็บชอบสะสมพระเก่าๆนะคะก็จัดเลยนะคะแต่น่าเสียดายไม่ทราบที่นะคะแต่สวยค่ะค่ะสำหรับพระเก่าไม่ทราบที่เนื้อชินตะกั่วองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะเก่ามากนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชร วัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรเป็นพระประจำวันจันทร์นะคะมีเคลือบด้านหน้านะคะแต่ด้านหลังหลุดสภาพสวยมากค่ะนี่ค่ะด้านหน้ามีนะคะด้านหลังหลุดหายไปนะคะแต่เหรียญสวยมากเลยนะคะกระไหลทองเต็มค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะท่านใดเกิดวันจันทร์หรือท่านใดชอบนะคะหลวงพ่อเพชรก็จัดเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะพระประจำวันจันทร์นะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อผงพิมพ์ขุนแผนเก่าไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมนะคะนี่ค่ะเป็นพิมพ์ขุนแผนนะคะ ขุนแผนก็เด่นดังในด้านมหาเสน่ห์อยู่ยงคงกระพันนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะค่ะสำหรับพระเนื้อผงพิมพ์ขุนแผนเก่าไม่ทราบที่สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเนื้อเงินในหลวงรัชกาลที่ 9 5 ธันวาคม ปี 2527 ที่ระลึกเดินการกุศลเทิดพระเกียรตินะคะสภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆค่ะ ก็สวยเดิมนะคะนี่ค่ะอยู่ในกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะคะด้านหลังเป็นพปลนะคะ สวยนะคะสวยมากค่ะเป็นเนื้อเงินแท้นะคะค่ะสำหรับเหรียญเนื้อเงินในหลวงรัชกาลที่ 9 5 ธันวาคมนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนเนื้อดินไม่ทราบที่สภาพสวยสมบูรณ์น่าเก็บน่าใช้นะคะนี่ค่ะท่านใดกำลังตามหาก็จัดเลยนะคะพระขุนแผนนะคะ มหาเสน่ห์เลยนะคะสำหรับพระขุนแผนนะคะค่ะสำหรับพระขุนแผนเนื้อดินไม่ทราบที่นะคะสภาพสวยสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระฤาษีเนื้อผงโรงสีหลวงพ่อผาดวัดบ้านไร่จังหวัดอ่างทองสภาพสวยเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ น่าใช้น่าบูชาค่ะสวยมากเลยนะคะเลี่ยมพลาสติกอย่างหนาอย่างดีเลยนะคะนี่ค่ะ สวยจริงนะคะ เป็นเนื้อผงก็ค่อนข้างที่จะเบานะคะไม่หนักคอนะคะค่ะสำหรับพระฤาษีเนื้อผงลงสีหลวงพ่อผาดวัดบ้านไร่นะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อตั้งหน้ารถหลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการามจังหวัดกาญจนบุรีไม่ทราบปีสร้างสภาพดีค่ะ เห็นไหมคะสวยมากเลยนะคะนี่ค่ะ ตั้งหน้ารถได้เลยนะคะหรือถ้าท่านใดนำไปตั้งบนหิ้งก็ได้นะคะนี่ค่ะหลวงพ่ออุตตมะนะคะก็ไม่ค่อยเจอนะคะสำหรับพระบูชาตั้งหน้ารถนะคะค่ะสำหรับพระบูชาตั้งหน้ารถนะคะหลวงพ่ออุตตมะนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะถ้าท่านใดนะคะต้องการรูปภาพเพิ่มเติมชัดๆก็แจ้งได้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งมหาเศรษฐีหลวงปู่พิชัยทิติลาโภอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะคะหรือวัดเขาหงส์นะคะ สภาพดีพร้อมกล่องเดิมๆนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะสินสวยนะคะสำหรับพระกิ่งองค์นี้นะคะนี่ค่ะสวยเดิมๆนะคะ กิ่งดังกังวานนะคะเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับพระกิ่งมหาเศรษฐีหลวงปู่พิชัยนะคะสวยๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญเนื้อเงินหน้าทองคำร5เหรียญทรงยินดีหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีสภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยมากเลยนะคะเหรียญเป็นเนื้อเงินนะคะแต่หน้าเป็นทองคำนะคะนี่ค่ะสวยมากเลยนะคะ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะรัชกาลที่5นะคะ นี่ค่ะเนื้อเงินแท้นะคะทองคำก็ทองคำแท้นะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ สวยนะคะสภาพไม่ได้ใช้อยู่ในกล่องเดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญร5นะคะเนื้อเงินหน้าทองคำหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 5,000 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระเนื้อผงรูปเหมือนหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินลพบุรีปี 2550 สภาพสวยสมบูรณ์พร้อมกล่องเดิมๆสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยมากเลยนะคะเป็นเนื้อผงนะคะแต่เจ้าของเดิมเก็บไว้อย่างดีอย่างงามเลยนะคะด้านหลังเป็นพระพิฆเนศนะคะสวยค่ะเห็นไหมคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ถ้าท่านใดต้องการรูปภาพชัดๆเพิ่มเติมก็แจ้งได้เลยนะคะ สวยมากนะคะค่ะสำหรับพระเนื้อผงรูปเหมือนหลวงพ่อเพี้ยนนะคะพระสวยพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระของขวัญหลวงปู่ทวดเนื้อว่านผสมแร่เหล็กไหลวัดห้วยมงคลสภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมเลยนะคะสำหรับปู่ทวดองค์นี้จะเป็นพิมพ์พระรอดนะคะนี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ วัตถุมงคลของหลวงปู่ทวดก็น่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นนะคะค่ะสำหรับพระของขวัญหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 250ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะก็จะเป็นตะบองลงอักขระยันต์ปิดทอง เห็นไหมคะ เก่าไม่ทราบที่นะคะแต่สภาพดีมากเลยนะคะลงยันทั้งด้ามเลยนะคะเห็นไหมคะนี่ค่ะเห็นไหมคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะก็ค่อนข้างที่จะเก่านะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะ เก่าสวยนะเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับตะบองนะคะเก่าๆลงอักขระยันต์ปิดทองทั้งด้ามนะคะชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นมีดหมอปากกาด้ามฝักเป็นกระดูกนะคะเก่าใบเหล็กยาว2 นิ้วครึ่งนะคะถ้าความยาวทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่ด้ามถึงฝักปลายฝักนะคะก็จะ5 นิ้วนะคะไม่ทราบที่สภาพสวยสมบูรณ์ค่ะเห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะทั้งด้ามทั้งฝักสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ใบอยู่ข้างในนะคะ ดูยันอักขระยันที่ใบนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ บางท่านอาจจะรู้ที่นะคะนี่ค่ะ ใบเป็นใบเหล็กนะคะ ถ้าเฉพาะใบมีดนะคะก็จะยาวอยู่ที่2 นิ้วครึ่งนะคะนี่ค่ะเก่านะคะสำหรับด้ามนี้นะคะน่าเสียดายที่ไม่ทราบที่นะคะสวยนะคะนี่ค่ะความเรียบร้อยก็เรียบร้อยดีนะคะสวยมากค่ะ นี่ค่ะ ค่ะสำหรับมีดหมอปากกานะคะเก่าๆนะคะด้ามฝักเป็นกระดูกเล่มนี้ก็จะอยู่ที่600ค่ะ เก่ามากเลยนะคะน่าเสียดายไม่ทราบที่ค่ะค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ